กับดักผู้บริโภค สายกรีน ในยุคสิ่งแวดล้อมกำลังวิกฤต ในยุคที่โลกเผชิญกับวิกฤตสิ่งแวดล้อมอย่างไม่เคยมาก่อนทำให้ผู้บริโภคจำนวนมากหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมผ่านการเลือกซื้อสินค้าออร์แกนิกแฟชั่นรีไซเคิลหรือผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากสีเขียวคำถามสำคัญคือเรากำลังเปลี่ยนโลกหรือแค่เปลี่ยนแบรนด์ ผู้บริโภคยุคใหม่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ต้องการสินค้ายั่งยืนแต่ต้องตอบโจทย์ชีวิตจริงทั้งด้านราคาคุณภาพและความสะดวกสบาย กับดักสำคัญที่ผู้บริโภคสายกรีนต้องเผชิญคือช่องว่างด้านราคาที่สูงกว่าและความไม่สะดวกรวมถึงปัญหาความน่าเชื่อถือของแบรนด์ที่อาจเข้าข่าย Greenwashing ความยั่งยืนกำลังจะกลายเป็นความคาดหวังหลักโดยผู้บริโภคจะต้องการหลักฐานที่พิสูจน์ได้มากกว่าคำโฆษณาและโซลูชันที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต้องใช้งานง่าย การเปลี่ยนแปลงในวงกว้างยังถูกจำกัดโดยโครงสร้างพื้นฐานและนโยบายภาครัฐที่ยังไม่รองรับการใช้ชีวิตสีเขียวอย่างเต็มที่ ทำให้ความยั่งยืนยังไม่กลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน ในยุคที่โลกเผชิญกับวิกฤตสิ่งแวดล้อมอย่างไม่เคยมาก่อนทำให้ผู้บริโภคจำนวนมากหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมผ่านการเลือกซื้อสินค้าออร์แกนิกแฟชั่นรีไซเคิลหรือผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากสีเขียวคำถามสำคัญคือเรากำลังเปลี่ยนโลกหรือแค่เปลี่ยนแบรนด์ Greener ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อ 8 ปีก่อนจากความเชื่อในพลังของผู้บริโภคได้กลายเป็นพื้นที่ที่ตั้งคำถามกับระบบนี้อย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่แค่เล่าเรื่องของการเลือกซื้ออย่างมีจริยธรรมแต่ชวนให้เราทบทวนว่าการเลือกไม่ซื้อหรือการเปลี่ยนระบบอาจเป็นความยั่งยืนที่แท้จริง ผู้บริโภคคือแรงขับที่สำคัญที่สุด ธนบูรณ์สมบูรณ์ผู้ก่อตั้ง Greener กล่าวว่าผู้บริโภควันนี้คือแรงขับที่สำคัญที่สุดเพราะเมื่อผู้บริโภคมีความต้องการที่ชัดเจนอุปสงค์จะผลักดันให้ธุรกิจต้องลงมือทำจริงไม่ใช่แค่การสร้างภาพลักษณ์เพื่อการตลาดอีกต่อไปแต่ตลาดจะเปลี่ยนไปเองหากไม่มีผู้ซื้อตลาดสินค้ากรีนก็จะไม่เติบโตและเมื่อผู้บริโภคจำนวนมากพร้อมที่จะจ่ายเงินสำหรับสินค้าและบริการที่ดีต่อโลกมากขึ้น ก็จะก่อรูปค่านิยมใหม่ในสังคมที่สินค้ายั่งยืนต้องเป็นสิ่งที่คุ้มค่าใช้ง่ายและเข้ากับชีวิตจริง insight สำคัญที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงนี้คือผู้บริโภครุ่นใหม่ไม่ได้มองเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นแค่เรื่องดีๆแต่ต้องตอบโจทย์ชีวิตของพวกเขาด้วยความยั่งยืนต้องมาพร้อมกับสุขภาพที่ดีความสะดวกสบายและคุณภาพที่ใช้การได้จริงหรือที่ Greener หรือเรียกว่า Pragmatic Green เขียวแบบใช้การได้พวกเขาต้องการสินค้าที่ตอบโจทย์ตัวเองและโลกไปพร้อมๆกับคุณค่าอื่นๆเช่นการมีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติและให้สุขภาพที่ดีและที่สำคัญพวกเขาไม่ถูกหลอกง่ายๆอีกต่อไปเพราะพวกเขาฉลาดขึ้นและต้องการ value clarity ความคุ้มค่าและความชัดเจนในทุกๆการตัดสินใจซื้อและแม้จะพร้อมที่จะ willingness to pay ยอมจ่ายเพิ่มแต่ก็มีเพดานที่ชัดเจนหากราคาสูงเกินกว่า 5-10% พวกเขาก็อาจจะเลือกสิ่งแวดล้อมไว้ทีหลัง จากกระแสรองสู่ความคาดหวังหลัก ธนบูรณ์อธิบายว่าแนวโน้มการบริโภคในอีก 5 ปีข้างหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วความยั่งยืนจะกลายเป็นความคาดหวังหลักไม่ใช่เพียงแค่กระแสรองอีกต่อไปเราจะได้เห็นเทรนด์สำคัญที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาด ดังนี้ Refill Reuse Go Mainstream โมเดลการใช้ซ้ำและการเติมสินค้าจะกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันจากที่เคยเป็นทางเลือกเฉพาะกลุ่ม ก็จะเริ่มเห็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่หลากหลายขึ้นในรูปแบบ refill Proof over Claims จากที่เคยเชื่อคำกล่าวอ้างของแบรนด์ผู้บริโภคจะหันมาให้ความสนใจกับหลักฐานที่จับต้องได้มากขึ้นฉลากคาร์บอน Carbon Label หรือข้อมูลที่แสดงผลกระทบตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของความโปร่งใสในประเทศไทย Easability ผู้บริโภคจะเลือกโซลูชันที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็ต่อเมื่อมันใช้งานง่ายหรือสะดวกกว่าสิ่งเดิม เพราะความยุ่งยากคืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถใช้ชีวิตสีเขียวได้อย่างเต็มที่ Performance Balance สินค้ากรีนต้องมีคุณภาพดีและดีไซน์สวยงามเทียบเท่า หรือดีกว่าสินค้าทั่วไป พร้อมกับราคาที่สมเหตุผลไม่ใช่แค่การกรีน อย่างเดียวแต่ต้องมี คุณค่า ที่ให้ผู้บริโภคเห็นอย่างชัดเจน กับดักช่องว่างที่ยังต้องเติมเต็ม ธนบูลบอกด้วยว่าแม้เทรนด์ความยั่งยืนจะชัดเจน แต่การเปลี่ยนแปลงในวงกว้างยังไม่เกิดขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น เพราะยังมีช่องว่างสำคัญที่ต้องเติมเต็มนั่นคือ price convenience gap ช่องว่างราคาและความสะดวก ซึ่งทำให้ความยั่งยืนยังถูกมองว่า แพงกว่ายุ่งยากกว่า ในขณะที่ผู้บริโภคยุคนี้มีความคิดอย่างเป็นระบบและจะคำนวณความคุ้มค่าอย่างถี่ถ้วน นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่อง trust transparency ความเชื่อมั่นและความโปร่งใส เพราะผู้บริโภคไม่เชื่อแบรนด์จากคำโฆษณาอีกต่อไป แต่เชื่อจากฉลากที่ต่อ